สวัสดีค่ะดิฉันเด็กหญิงนพพรกลิ่นมาลีอยู่โรงอยู่โรงเรียนอนุบาลหนองแซงศีลวุฒาจารย์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขตหนึ่ง พวกเราได้ทำแปลงนาสาธิตออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์และนี่คือแปลงนาของพวกเราค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงคำพรมรพานนี่ก็คือแปลงนาของหนูนะคะ จะเห็นว่าได้ผลผลิตดีแล้วค่ะ หนูปลูกมาสองเดือนได้แล้วค่ะ นาข้าวของหนูจะมี ผลผลิตที่ดีค่ะ เพราะว่าพวกเราจะบำรุงรักษาต้นข้าวเป็นอย่างดี และปัญหาก็คือแบบมันมี มันจะมีแมลงกัดกินใบและต้นข้าวของเราขณะที่ตั้งท้องอยู่ค่ะ เราก็จะมีวิธีแก้นะคะ เราจะนำ เปลือกผลไม้มาผสมรวมกันจากจากนั้นเราก็จะนำมาหมัก แล้วก็มาโรยใส่มาฉีดใส่ต้นข้าวของเราค่ะ จะเห็นได้ว่าต้นข้าวของเราผลผลิตดี แต่มีบางต้นนะคะ ที่ผลผลิตลีบและเล็กน้อย
ไม่ได้บอกอะไรเลย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสมิดาอินตาพวง และเพื่อนๆกลุ่มนาข้าวอินเตอร์นะคะ ครบกลุ่มของพวกเรานะคะ ก็ได้ปลูกข้าวมาเป็นเวลาระยะสามเดือนแล้วค่ะ ข้าวก็เลยออกรวงอย่างที่เห็นค่ะ ปัญหาที่กลุ่มของเราพบก็คือ ปัญหาเพชรกระโดดและหญ้าขึ้นแซมในนาข้าวค่ะ วิธีการแก้ปัญหาของกลุ่มเรานะคะ เราก็จะใช้น้ำหมักชีวภาพผลไม้มาเป็นตัวแก้ปัญหาค่ะ ขอบคุณ
ข้าวอะไรคะ ข้าวอะไรคะ
ข้าวของเรานะคะ ใช้ข้าวพันธุ์ เสาให้ค่ะ
ก็เลือดไหลเออ
เจ็บ